รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับยี่ห้อ Panasonic นะครับโมเดล อาร์ เอ็กซ์ เอฟ เอส ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ Auto Reverse นะครับกลับม้วนอัตโนมัติม้วนหมดนะครับกลับม้วนได้สองแบบก็คือม้วนรอบหนึ่งแล้วก็ม้วนตลอดเวลานะครับใช้งานได้เต็มระบบตัวเครื่องสวยนะครับมีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะตัวเครื่องจะออกสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มๆนะครับเป็นสีกรมมาท่านะครับใช้ถ่านได้นะครับถ่านเบอร์สี่หกก้อนทดสอบให้เรียบร้อยพกพาสะดวกครับนะครับพกพาสะดวกมีสายไฟแถมให้หูฟังเสียบออกปกตินะครับตัวนี้เสียบไฟบ้านเราได้เลยซื้อไปเสียบไปได้เลยมีสายไฟแถมให้พร้อมซื้อไปพร้อมใช้งานเลยหูฟังด้านนี้ใช้งานได้ปกติระบบสตูดิโอนะครับโทนปรับได้ปกติเดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุก่อนเลยนะครับฟังก์ชันอยู่ปุ่มแรกนะครับเลื่อนมาทางขวาปุ่มที่สองจะเป็นเทปขวาสุดเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ
สนามศึกษา อ่าท่านประธาน
มีไฟบอกทุกอย่างนะครับ
นะครับ สืบเนื่องจากโครงการ
หน้าปัด เลื่อนมาตรงกลางเป็น เอฟ เอ็ม Mono ซ้ายสุด เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ
เสียใจบ่ได้ไปแชทกับสาวอื่นไป
เสียงดีมากครับตัวเล็กแต่เสียงดีมากนะครับ
ตรัสว่า เจระทุกข์ทั้งหลาย บัดนี้
สิบสี่สิบห้านาที ร้อยสี่จุดห้า
เก้าพันสามร้อยสิบเก้าบาทสี่สิบสี่สตางค์ขายออกบาทละ
โทนปรับได้ปกตินะครับ
สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่เป็นราคาทองคำ
นี่ volume อันนี้โทนนะครับเดี๋ยวทดสอบอัดนะอาจจะวิทยุลงเทปกด
ประจำ
play กด
นี้นะคะ
record ปุ่มแดงนี้นะครับ
เราดูเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นกันหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ในช่วงท้ายอาจารย์เอกจะคุยเรื่องการท่องเที่ยว
ตัวนี้น่าจะเป็นระบบเสียง นะครับ
การท่องเที่ยวเป็นสัญญาณบวก ดังนั้นเนี่ยหลายอย่างมันจะบวกตามไปด้วย
หนึ่งกับสองขีดนะครับ
ส่วนหนึ่งนะคะไปดู
เลื่อนมาซ้ายเป็นเทปนะครับกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับตัวนี้สายพานใหม่
ท้ายอาจารย์เอกจะคุยเรื่องการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเป็นสัญญาณบวกดังนั้นเนี่ยหลายอย่างมันจะบวกตามไปด้วย
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ส่วนหนึ่งนะคะ
ต่อไปเราฟังระบบเทปนะครับ
誰もわからぬ我が心、
เสียงดีมากนะครับปรับโทนได้นะครับ
この虚しさを、
ตัวไม่ใหญ่มากแต่เสียงดีนะครับตัวแค่นี้นะครับ
この虚し
น้ำหนักดีพอสมควรนะครับ
さをいつの日か
ก็เลยเสียงดี
祈らん。
ถ้าปรับขึ้นด้านบนนี่คือกลับม้วนตลอด
新し
ด้านล่างนี่กลับม้วนรอบเดียวนะครับ
き光降る
อันนี้ reverse
金
อันนี้ detect ด้วยมือก็ได้
の
นะฮะเหตุกลับม้วนด้วยมือก็มากดตรงนี้นะกดลงนะครับสังเกตสถานะไฟนะครับเวลากลับม้วนนะ
しき光。
หน้า B นะครับกรณีจะกลับเองก็กดลงตรงนี้นะครับ เสียงระบบ surround ดีมากนะ ระบบสเตอริโอนะ
夜泣く鳥の悲しさ。
ไม่มีหย่อนไม่มียานนะครับ เสียงดี วิทยุถึงขึ้นร้อยแปดนะครับ
誰もわからぬ我が心。
อ่าต่อไปเดี๋ยว test ระบบอ่า reverse ให้นะครับ กับม้วนอัตโนมัตินะครับ เมื่อม้วนหมดนะฮะสังเกตไฟนะครับ เนี่ยฮะกลับเองแล้วนะครับ ให้ดูอีกรอบนะครับ กดลงมาหน้า A นะครับ พอม้วนหมดปุ๊บจะกลับไปหน้า B อัตโนมัตินี่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือใช้ได้ปกตินะครับ test ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ